แทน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 ว้าว แทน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 ว้าว แทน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 ว้าวหอม ว้าวหอม ว้าว อู้ หอมหอม น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ๋านี่เข้าครัวเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาหมกปลาค่ะพี่น้องจ๋าหมกหม้ออูหม้อเนาะค่ะเนาะเอิ้นได้หลายแบบหมกปลาอูปลาก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับวัตถุดิบของแม่น้องวุ้นก็มีปลานิ่นล่างหั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็สิเป็นเครื่องหมกของเฮาเนาะค่ะเนาะตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกตำหยาบค่ะพี่น้องจ๋าตำไว้เรียบร้อยแล้วส่วนนี้ก็สิเป็นผักขะแยงค่ะพี่น้องจ๋าผักชีผักซี่ลาวเด้อค่ะเด้อผักชียาวแล้วก็ต้นหอมใบแมงลักขาดบ่ได้ลูกโดดค่ะพี่น้องจ๋าพริกกะเหรี่ยงค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นสิหมกหม้อเนาะค่ะเนาะหมกหม้อปลาค่ะหมกปลาหรือว่าอูปลาค่ะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาจากก่อนอื่นแม่น้องวุ้นสิผสมส่วนผสมใส่ในซ้ำก่อนเนาะค่ะเนาะมันจังสิข้นง่ายจังสิเอาไปหมกค่ะใส่ปลาลงไปจ้าพี่น้องจ้า ตามด้วยต้นหอมผักชีลาวค่ะเต็มซ้ำหม้อกอกค่ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวกระยุบลงอยาวาหลายค่ะ ผักชีลาวงามงามค่ะพี่น้องจ้า ตามด้วยผักขะแยงค่ะพี่น้อง อ่อนงามค่ะเขาแล้วกับผักขะแยงค่ะ เต็มซ้ำแล้วเดี๋ยวห้องแกงผสมส่วนผสมค่ะ ตามด้วย ตะไคร้หอมแดงพริกใบมะกรูดโขลกค่ะพี่น้องจ้าตำพ่อหยาบๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปรุงกันเลยค่ะพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็จะใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนนะคะเนาะ นิดนึงค่ะ ข้าวคั่วค่ะขาดบ่ได้จ้าพี่น้องจ้า หอมค่ะใส่แกงใส่ออมใส่หมูหอมหมดค่ะตามด้วยรสดีค่ะ รสดีค่ะพี่น้องจ้า ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องจ้าน้ำปลาร้าจ้ะ ปลากับผักของเฮาหลายก็สิใส่น้ำปลาร้าหลายแหน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะหนึ่งทัพพี จากสองทัพพีเลยค่ะ นี่จ้ะอีกนิดนึงนะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่มน้ำจักหน้อยเนาะค่ะเนาะ เติมเอยเติมน้ำนิดนึงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหม้อสิไหม้ไว้ ใส่ลูกโดดค่ะพี่น้องจ้า มาที่นี่ก็คนเลยค่ะพี่น้องจ้าใช้ถุงมือ ซาวแบบนี้เลยค่ะ คนจนเข้ากันพอละพี่น้อง หอมหอมผักขะแยงพี่น้องจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้าคนจนเข้ากันดีผักของเฮาก็ยุบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะไปค่ะบัดนี้เอาไปมกใส่หม้อกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามกใส่กระทะคือเก่าเนาะค่ะเนาะบ่ใส่หม้อเพราะว่ามันจังสิได้เห็นชัดเนาะค่ะเนาะว่าแม่น้องวุ้นเฮ็ดจังไดก็ได้เอากระทะตั้งเตาเลยเด้อค่ะเด้อกระทะตั้งแล้วแม่น้องวุ้นก็สิค่อยเอาปลาลงเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้าตักปลาตักส่วนผสมที่เราไอ ปรุงไว้ลงเลยค่ะ หอมหอมพี่น้องจ้าหอมเครื่องปรุงหอมผักปากกระแยงหอม ตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆเลยเด้อนี่พี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงแบบนี้แล้วก็แตะหม้อดีๆค่ะพี่น้องจ้า แบบนี้นะคะเนาะ ได้แบบนี้แล้วก็ จุดแก๊สเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วเราก็ ปิดฝาไว้ค่ะพี่น้องจ้าห้ามคนห้ามอะไรทั้งสิ้นจนปลาสุกเด้อค่ะเด้อกะมกไว้แบบนี้เลยเด้อค่ะเด้อปิดฝาเลยจ้ะบึบนี่จ้ะแล้วค่อยมาดูกันจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งหม้อมกปลาอูปลาของเฮาเลยค่ะว่าเป็นจังใดแทนแทนแทนวับอู้ หอมหอมพี่น้องจ้าไปค่ะไปเบิ่งค่ะ ใช้ส้อมดูเลยค่ะว่าเนื้อปลาอู้เปื่อยดีมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าสุกเรียบร้อยแล้วค่ะไปค่ะเอาขึ้นเสิร์ฟใส่จานพร้อมเสิร์ฟลุงป้านาอากันเลยค่ะหอมหอมพี่น้องจ๋าปิดแก๊สเลยนะคะ ตึบนี่น้ำพอดีเลยค่ะพี่น้องจ๋าบ่หลายนั่น ไปค่ะเอาใส่ถาดดาวเทียมเสิร์ฟกันเลยจ้ามาจ้า ใส่ถาดบักใหญ่โชว์เลยค่ะพี่น้องจ๋าหมกปลาค่ะหมกปลาอูปลาหมกหม้อน้ำพ่อได้จำค่ะพี่น้องจ๋า ว้าบ ปลาเปื่อยดีดีพี่น้อง หอมหอมผักอีตูผักปักกระแยงพี่น้องจ๋าผักซี่เล่า นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟลุงป้านะน้าอาแล้วค่ะอายห้วยห้วยหอนหอนเลยค่ะสำหรับมกป่าค่ะพี่น้องจ๋ามกป่าอูป่ามกหมอของเฮาเนาะค่ะเนาะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะไปค่ะไปกินน้ำกันเลยค่ะพี่น้องจ๋าแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นได้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องจ๋ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นกศิลาไปกับมกป่าถาดใหญ่ๆเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบายค่ะ